สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้ววันนี้เราก็มาเติม เบเบดอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น ux01 นะ dranbuster นะครับเดี๋ยวไปแกะ อะไรนะกันกระแทกกันก่อนเลยไป
กด subscribe หรือยังนะกด subscribe หรือยังกดให้หน่อยครับผมครับ
โอเคนะครับมาแล้วนี่นะ dranbuster ux01 นะครับก็จะเป็น 160A นะ A นี่เป็นอะไรนะ จำชื่อบิดไม่ได้ เดี๋ยวก็ไปดูกันแล้วกันนะครับส่วนข้างหลังก็จะเป็นอันนี้ นี่คือ blade ใช่ไหม blade ratchet แล้วก็ bit นะครับ bit A ซึ่งภาษาอังกฤษมันชื่ออะไร low flat ปะ ไม่มั่นใจ ถ้าเป็นอันนี้ จะเป็น แฟตเฉยๆก็คือ bit F นะครับคิดว่านะถ้าจำไม่ถูกนะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ ซื้อมาเพราะว่า เห็นที่ญี่ปุ่นเขาเล่นนะครับก็คือ ชื่อคุณอะไรไม่รู้อะ ที่เขาเล่นแข่ง G1 นะครับแต่ว่าตกรอบนะแต่ว่าเข้า16 คน สุดท้ายอยู่นะเล่นอันนี้แหละ เล่น160แต่อันนี้เป็น R 160R นะ โคตรไวไปแกะกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคแกะออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวดึง ส่วนอันนี้ก็ตัวชูดแต่ว่าตัวชูดเป็นสีน้ำเงินซึ่ง ปกติเป็นสีดำนะ อันนี้ก็สีดำนะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ อันนี้เป็น เบลดนี่โคตรเอา dranbuster แล้วก็160นะครับเนี่ย6 1 2 3 1 2 3เป็น6นะครับ แล้วก็อันนี้A bit A low flat มั้ง ใช่ไหม low flat low flat หรือเปล่าวะ ไปค่อยว่ากันแกะอีกทีเลย โอเคเรามีตัว ชูดเยอะอยู่แล้วเนาะเราไม่แกะนะครับก็ ค่อยว่าอันนี้บิดเบลดอันนี้ก็จะเป็นของ อะไรนะหน้ากาก X ชื่ออะไรวะชื่ออะไรนะหน้ากาก X อ่ะ ลืมอีกแล้วชอบกินซูชิอ่ะ ไม่ใช่ริวกู ลูกิว พระเอกมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้มันติจำได้แต่มันติเบิร์ด แล้วก็ ว้า ช่างมัน เอาว่าตอนนี้ผมดูถึงตอนที่ประมาณ30-31แล้วนะครับที่มันแข่งสลับทีมกันนะนี่นะนี่เป็นเบรดนะครับ อ๋อนี่เป็น ล็อต 1A A1 ไม่มีอะไรหรอก อ่านกระทู้แล้วเขาก็บอกแค่ว่ามันก็แค่เป็นรถผลิตนะฮะ แล้วก็นี่ใส่ หมุนกึก เรียบร้อยนะ แล้วก็ โอ้ย อย่างหนาตาช้าง ไปลองกันเถอะ ไปดูวิธีการหมุนกัน 1 2 3โอ้ยยังบวกยังบวก แต่ถ้าเป็นคอมโบของญี่ปุ่นเขาใส่บิต R นะ บิตลัชนะครับ อันนี้เห็นไหมแป๊บเดียวหมดแรงแล้ว ขอลองใหม่ แต่ว่าซ้อมมากก็ไม่ดีนะ เพราะอะไร เพราะว่า เนี่ย ของผมดูดิ เห็นไหม เริ่มสึกหรอแล้ว ก็เน้นเอาไปตีแข่งอย่างเดียวแล้วกัน ไม่ต้องซ้อมหรอกจริง ไปแล้วนะ 1 2 3 ปึก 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 ประมาณนี้ อันนี้บิต A ดูหมดแรงเร็วมากเลย เนี่ยแป๊บเดียวหมดแรงแล้ว เปลี่ยนดีกว่า ลองเปลี่ยนเป็นบิต F นะครับ บิต F ของดานซอสนะ มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย อันนี้มัน มันสูงกว่าเลยนะ อุ้ย อ๋อ นี่อยู่นี่ อุ้ยผิดด้าน นี่ ต่างกันเห็นไหม อันนี้เป็น A อันนี้เป็น F นะครับ อันนี้สูงขึ้นมาหน่อย คิดว่าน่าจะเร็วกว่า A นะ แล้วก็ไป 1 2 3โอ้ย โอ้ย ดูควบคุมลำบาก แต่คิดว่าน่าจะเอาไปแข่งอยู่นะ ต้องลอง ต้องลอง แต่ว่าแป๊บเดียวอ่ะ ขนาดไม่มีคนตีด้วยนะ สตามิน่ามันน้อยมาก เพราะว่าน่าจะหนักด้วยแหละ นี่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ลองอีกสักที ต้องบวกกับใครไหม รอแป๊บ ทีทูบัน จับไป โอ้ย แค่นี้หมดแรงแล้วนะ ถ้าไม่ชนกับใครก็จะไม่มีประโยชน์สำหรับสายโจมตีนะ เดี๋ยวลองบวกกับ ใครดีอะที่มันไม่ค่อยได้ใช้ บวกกันนี้แล้วกัน เดี๋ยวหาก่อน หาที่ยิงก่อน มาจ้ะ ไลโนฮอนเว้ย โคตรถึก แต่ว่าอยู่ระดับ A B C D E เหมือนอยู่ระดับ D หรือ E นี่แหละนะ ในแรงอะไป 1 2 3 ไป <laughs> เอาใหม่ เพราะว่าตะกี้ลงไปโดนพอดี ไม่นับ สงสารเลย นะ มีอะไรแตกหักไหม ไม่มี แต่ว่าเบิร์ดนี่ไงเห็นไหม เวลาปะทะมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะ สำหรับคนรักของเล่นแบบเราก็จะ เสียดายนิดนึง แต่ไอเนี่ยเอาไปอ่ะวันแข่งอ่ะ ตามที่คลิปที่ทุกคนเห็นอ่ะ แม่งเบิร์ดโคตรบ่อยอ่ะ ฉะนั้นอย่าไปซื้อ มันไม่ดี โอเค เดี๋ยวใส่อีกที นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนเบิร์ดไหมคราวนี้นะ กลับมา ไลโนฮอน แล้วก็ ใส่ dranbuster ไป แล้วก็ เอาไลโนฮอนไปล่อเป้าก่อน นะครับ แล้วก็ dranbuster โอ้ โอ้ย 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 ถึงก็หยุด นี่คือไลโนฮอน แล้วก็ดูดิ dranbuster เพิ่งมาเมื่อกี้ไปแล้ว นี่แหละถึงไม่ค่อยอยากจะลองเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ รู้แหละว่ามันต้องไปแข่งแต่ว่า ก็ไม่อยากให้แตกเร็วแบบนี้ ไม่ถึงกับแตกหรอกมันเป็นแผลเฉยๆอ่ะโอเค เพราะว่า dranbuster มันแรงนั่นไง เก็บไลโนฮอนก่อน ต้องบวกกับพี่เสือ พี่เสือนี่ก็ สำหรับผมผมชอบนะ สิงสาราสัตว์ของผมเนี่ย เด็กสิงสาราสัตว์นะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เปิดด้วย แต่อันนี้มันเป็นสายตีอะสายตีอะถ้าสมมุติเราไม่ลงพร้อมกันแล้วมันจะ ยังไงอะ ไอเราก็ ดึงยังไงให้มัน เท่ากันวะ ไปที่ทุวัน อันนี้แบบเบาๆ ถ้าเบาๆอย่างนี้สู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่เสือเรา stamina เยอะกว่า แต่จริง ก็บิดเหมือนกันนะ ใช่ โอเค น่าจะ ประมาณนี้ 10 นาที นะจ๊ะ โอเคครับสำหรับคลิปเติมเบเบดของเราก็น่าจะจบไปแล้วสำหรับ dranbusyetนะ ของพระเอก ชื่ออะไรนะ พระเอกชื่ออะไรนะ ขอนึกก่อนจำไม่ได้รู้แต่หน้ากากเอกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน ตอนนี้ผมก็จะมีเบเบด7ตัวแล้วนะ ก็ เจอ 9.9 ไปก็เดี๋ยวมาอีก3โอเคครับสำหรับวันนี้ไปนะฮะ แล้วเจอกันตามงานแข่งแถวบ้าน บ๊ายบาย ลอง combo อันนี้เป็น9 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 8 0แล้วก็ F นะครับ ดูที่ว่าจะหมุนยังไงนะ ก็ไม่ได้เหวี่ยงมากเท่าไหร่ แต่ก็สมดุลนิดๆ เพราะมันเป็น ratchet สูงนะ หาก่อน ratchet 6เลยวะ แต่ก็เหมือนเดิมนะไม่ใช่สาย stamina แป๊บเดียวหมด จะเห็นว่าไม่ค่อยเข้า Extreme เท่าไหร่ Extreme Line ประมาณนี้ เอ๊ะ เนื่องจากมันดูไม่สมดุลด้วยละมั้ง คิดว่านะ เอาออก มีอะไรกัน มีอันนี้ อันนี้ 360ของ ดรานซอส 360ของดานซอส แล้วก็ใส่บิต F ทดลองไปเรื่อย อ่ะ 360ดานซอสบิต F นี่ไงล่ะ นี่ อันนี้จะเข้า Extreme Line เยอะหน่อย แล้วก็หมดแรงไวเหมือนกัน แป๊บเดียวหมดแรงอะ ถ้าดูจากเวลาของคลิป ก็จะเห็นว่าหมดแรงไวมาก ฉะนั้นก็ต้องชนจริงๆ ต้องเจอสายชนจริงๆ ถ้าไปเจอสาย stamina เละ นี่ โอ้ย เนื่องด้วยเบสมันไม่สมดุลนะ โอเคฮะ น่าจะ จบจริงๆแหละ ไปแล้ว bye bye สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะมีของพระเอกแค่ 2 ตัว ไปแล้ว เจอกันด้านแดกเกอร์ ยังไม่ได้สั่งเลย สวัสดีครับ